อันนี้ใครน่ะกำลังทำอะไรบางอย่าง เอ๊ะหรือว่าซ้อมกับหินวะหรือว่าระบายอารมณ์อะไรสักอย่าง แต่ไอ้เหี้ยมันคนไม่ได้คนไม่ได้สัสเฮ้ยคนไหนเป็นคนไม่ได้
ช่วยด้วย
โอ้ย
เธอมาทำลาย
โอ้ยอยู่ก่อนนะเฮ้ย
แกเป็นใครกันเนี่ย แกคือฮีโร่เซนกระบองเหล็ก สวยเลยดิ
เออไม่ละ ไม่ละ ว้า
โอ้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  โอ้ โอ้
มานี่เลย
ว้าย ไม่ไอที่เดินบอกคุณแม่งโคตรยากที่เดินบอกพุทธอ่ะ มันมาได้ไงเนี่ย
เคาน์เตอร์ทำไมเคาน์เตอร์ทำไมเคาน์เตอร์ทำไมวะ
โอ้
เคาน์เตอร์ทำไม เคาน์เตอร์ทำไม ว้า โอ้ เออ เย้
อ้าว
อ่า
กระบองเหล็กสินะอันที่สิ มาหาแม่ปะ เออตัวติดรั้ว
เออ
เอ้ยได้ไงอะ
นาย
เอากระโดดให้กระบองเหล็กไอ้
เหมือนนะครับ ขอบคุณมากครับโอ้โหโห ขอบคุณที่ปกป้องซานตาคลอสผู้นี้
เออไม่รอแล้วแก
โอ้ไม่ เยอะ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ นี่ ไปไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แก แกรู้จักฮีโร่ไหม
เย่
ฉันไม่รู้จัก
เย
ฉันไม่ใช่ฮีโร่นะ
่
อติมันไม่โหลดเลยเฮ้ย เซ็งว่ะ
ว้า
หากแม่งไม่โหลเลยเวด้วย
เอ้ยเกมมันมั่วมาก โอ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ยจะใช้กระบองเหล็กนั่นเลย ไปไหนมึงไอเด็กเหี้ย
เอาเลยแอกเลยอ่า
ว่าที่เรื่องแบบพูดมาได้ไง มันทำให้กูคุมไม่ลำบากที่มันพูดอะ มันก็คุมลำบากอยู่ เออ
ที่นางไรฮีโร่ตาที่วัด ไหนเธอขอโต้อย่างนั้นหนู ว้า โอ้โหเออเออเอออ่า
แล้วเขาได้กับผมยากจังก็ เออ เออฮีโร่อันดับที่15กับโมเลยเออ
เอานี่ก็จะมองคอมโบเลยไอ้คนสัตว์ที่อ่ะ ว้า
เว้ย
อย่า เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานที่สุดในโลกเลย เฮ้ยไม่ยอมหรอก
ไปล่าฮีโร่อื่นดีกว่า
เสร็จ มันไม่เห็นกูแน่นอน
ฮีโร่ตัวถ่วง กระบองเหล็ก แต่การคนทำไมเนี่ยน้อง
มองหน้าขอโทษครับเยี่ย ว้า
ข้าขอจัดการคนนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เข้ามาคลิกไอ้พวกไอ้คนอะไรบ้าง
ว้าอืออือ
มอนแข็งเกิด เดี๋ยวก็เราจะพัฒนาตัวเองเดี๋ยวก็เราจะพัฒนาตัวเองในการเป็นขั้นสุดยอด
นี่แน่
เอาจัดการคนทำไมอ่ะ
ในบอลต้องถึงนู่นเลยเอื้อเอื้อ โฮเตอร์ไม่รู้ที่รู้ทางโฮเตอร์ไม่รู้ที่รู้ทาง
เออ โอ้กระโมกเหล็กโอ้กระโมกเหล็กขึ้นสายฟ้า
อะไรทำอะไรกูได้วะฮะ
ว้าปวดอึ แอะ
จะแอะอะไรมึง
อะทำไมอ่ะ
คุณบัสมาย
อุ้ย
ทำอะไรไว้หนุ่ม
กาโลกขอพัฒนาตัวเองก็แล้วกัน ข้าไปละ ขอโทษที่มาอาละวาด
อะไรของนายคนบ้า
ได้พัฒนาตัวเองสิเด้อ การพัฒนาตัวเองเป็นร่างทรงให้ได้ อะไรกัน พัฒนาตัวเองกลายเป็นร่างขั้นสุดยอดเอ้ยขั้นสอง
เป็นไงล่ะข้าเทครับน้องนี่ อวกาศที่สุดที่จะน่ากลัวนั้นได้กลายเป็นของเราแล้ว เออแต่ข้างหลัง เฮ้ย
มานี่กระบองเหล็ก
นี่ ฮีโร่ ที่พนันตัวเองกลายเป็นขี้ไปแล้ว
โอ้
ว้า
ข้าพัฒนาตัวเองแกสู้ข้าไม่ได้หรอก โอ้ย ว้าว
อ๋อ
มันไม่กลับเลยนะเนี่ย
ถึงมือของตัวนี้แล้วเยี่ยม กูบอกว่ายาแล้วก็ตาย เปิดให้สังเกตขั้นสุด อะไรน้องอะไรน้องอะไร
เออ
ยอยา
ว้าดูง่ายจังอ่ะ โอ้
ยื้อ เฮ้ยขอกูขอเลือกกูขอเลือก
ครับ แช่แข็ง
เตะกูไม่รู้ของเล่นเลย มึงเตะกูไม่รู้ของเล่นเลย
ข้าได้พัฒนาตัวเองขึ้น แกสู้ข้าไม่ได้หรอก
อะไร เยี่ยม
เคี้ยวแป้งอะไรไม่สุดยอดคิดว่าสู้ฉันได้เหรอ ว้า
มึงก็บอกเลยฟาดหัวมึงบอกเลยฟาดหัวมึงบอกเลยฟาดหัว
ฮ่าเลยไม่ถูกหรอกเอ้า ว้าย ครับ โอ้ย
กระถา พูดเลย
ขอจัดการคนนี้หน่อยครับ เออ ว้ามา ว้าย เต็มแล้ว
มาสิมามีลูกสี่คนเลยค่ะ
เตะอะไรเตะอะไรเตะอะไร
ว้า อยากเตะมันเรื่องหนัง ว้า
เฮ้ย
我说你什么个拉索？为什么个拉索没个单单曼达个拉索？
เฮ้ย
哇！
พูดอะไรล่ะซอโล
ไม่เป็นไรเอาจริงละ เย้
เฮ้ย
จะกลับมาแก้แค้นแน่ภายหลัง
<laughs> ทำได้ก็ลองดู เอ้ย
โอมาอ้ายล่ะ เออรัสบตาย ข้าเผ่าพันธุ์มนุษย์
เฮ้ย โอ้ย
ลอส ปีชาได้สำเร็จ
โอ้ยจบคลิปเลย